ในผืนป่าอันเงียบงันของภูมิเขา เสียงคำรามของศัตรูอาจดังกึกก้อง แต่เสียงที่ดังกว่าในหัวใจของชายแดนไทย ไม่ใช่เสียงปืน ไม่ใช่เสียงตะโกน แต่เป็นเสียงของเจ้าจ๋า หมาจรตัวหนึ่ง ที่ไม่มีใครจดทะเบียน ไม่มีสายพันธุ์สูงศักดิ์ ไม่มีเครื่องหมายเกียรติยศใดๆ นอกจากหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินกว่ามนุษย์จะจินตนาการ เจ้าจ๋าเป็นเพียงหมาที่ไม่มีบ้าน แต่หัวใจของมันมีบ้าน และบ้านของมันคือผืนแผ่นดินไทย มันไม่เคยครอบครองอะไรเลย แต่กลับมอบทุกสิ่งที่มี เพื่อปกป้องเขา ป่าลึก และทุ่งดินแดนไทยที่มันวิ่งอยู่ทุกวัน ในดวงตาของเจ้าจ๋าไม่มีคำว่ารักชาติ อยู่ในรูปแบบของคำพูด แต่มันพิสูจน์ด้วยการกระทำ ด้วยรอยเท้า ด้วยการยืนหยัดเคียงข้างทหารไทย มันไม่รู้จักคำว่าเสียสละ แต่ทุกบาดแผลบนตัวมัน คือคำนั้นในรูปธรรม วันหนึ่ง ณ ชายแดนลับที่ไร้แผนที่ เจ้าจ๋าได้เห็นสิ่งที่ไม่มีใครเห็น ได้ยินสิ่งที่ไม่มีใครได้ยิน มันวิ่งเข้าใส่ด้วยเสียงเห่าเตือนใจทหาร ด้วยแรงจากหัวใจเพียงหนึ่งเดียว แม้เลือดไหล แม้ร่างพัง แต่มันก็ยังยืนหยัด เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องทหารและแผ่นดินไทย ความสงบในพื้นที่แลกมาด้วยเลือดของหมาผู้กล้าตัวหนึ่ง เจ้าจ๋าถูกกระสุนของผู้บุกรุก กรีดร่างจนพรุน แต่ในแววตาของมันยังมีประกาย ไม่ใช่ความกลัว แต่คือความภาคภูมิใจ มันไม่ต้องการเหรียญตา มันไม่ต้องการชื่อเสียง แต่มันเลือกทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินชีวิต นั่นคือ ปกป้องบ้านเกิด วันนี้ เจ้าจ๋าจากเราไปแล้ว โดยไม่มีเสียงร่ำลา เหลือไว้เพียงรอยเท้าเปื้อนโคลน และหยดเลือดที่กลายเป็นตราสัญลักษณ์แห่งวีรกรรมของหมาจร ที่ชื่อเจ้าจ๋า วีรบุรุษที่ไม่มีเหรียญ ไม่มีดาว ไม่มีเกียรติยศใดๆประดับอก แต่ได้เข้าไปอยู่ในหัวใจของคนทั้งชาติ อย่างไม่มีวันลบเลือน